สวัสดีครับ ผมอาร์ตอาชิระ วันนี้จะพาทุกคนมาชมโครงการร่มรื่น เงียบสงบ และฟังก์ชันครบ ในทำเลโรงโป๊ะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่พาโนไพน์อีกโครงการคุณภาพจาก EC Group ครับสำหรับคนที่ทำงานย่านบางละมุง แหลมฉบังและพัทยา และกำลังมองหาบ้านที่อยู่ได้ทั้งครอบครัว พาโนไพน์นี่แหละครับ บ้านในฝันเลย มีห้องอเนกประสงค์เพิ่มมาอีกหนึ่งห้องในชั้นล่างนะครับ ราคาเพียงแค่ 2 ล้านกว่าบาท ใกล้มอเตอร์เวย์ location นี้ถือว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ ไวท์พายบ้านอิสระดีไซน์โดดเด่นด้วยสไตล์ Modern Classic ตัวบ้านเป็นสีขาวสะอาดตา ตัดกับหลังคาสีเทาเข้ม สร้างความ contrast ที่น่าสนใจ บรรยากาศผ่อนคลายและเงียบสงบ จุดเด่นของบ้านแบบนี้นะครับ คือพื้นที่กว้าง ได้อารมณ์เหมือนแบบบ้านเดี่ยว Living Room Area เนี้ยโปร่ง โล่ง เย็นสบาย ได้บรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเองมากเลยครับ ทุกการออกแบบคำนึงถึงฟังก์ชันของการใช้งานของครอบครัวยุคใหม่ สะดวกสบายในการอยู่อาศัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริง ๆ ครับ เชื่อมต่อมาที่ Dining Area ครับ สามารถวางโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่ รองรับได้ถึง 6 ที่นั่ง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นมุมจิบกาแฟ pantry ครัวฝรั่ง สำหรับครอบครัวไหนที่ชอบทำอาหาร ต้องถูกใจสิ่งนี้ครับ ทางโครงการเขาต่อเติมครัวไทยมาให้เรียบร้อย โชว์เมนูความอร่อยได้ทุกวันเลย ส่วนโซนนี้จะทำเป็นพื้นที่ซักล้างหรือสวนเล็กๆ หลังบ้านก็ชิลมากครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะพบกับห้องนอนใหญ่ ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง เหมือนมีอาณาจักรส่วนตัว กว้างขวางพอที่จะวางเตียงขนาด king size และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย สำหรับอีก 2 ห้องนอน ลองจินตนาการดูนะครับ ห้องหนึ่งอาจจะเป็นห้องนอนของลูกน้อย ที่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเตียง โต๊ะเรียน และพื้นที่เล่นเล็กๆ เป็นมุมให้เขาได้ปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์ ส่วนอีกห้องอาจจะเป็นห้องพระที่เงียบสงบ หรือห้องนอนเอาไว้ต้อนรับแขก ทุกห้องออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถตกแต่ง built-in ได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยครับ นอกจากนี้การวางผังห้องต่างๆ คำนึงถึงการใช้แสงธรรมชาติอย่างเต็มที่ ช่วยประหยัดพลังงาน และสร้างความสว่างภายในบ้าน พร้อมระบบไฟฟ้าและปลั๊กที่ติดตั้งอย่างลงตัว รองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ไปดูส่วนกลางกันครับ สำหรับคนที่อยู่ติดบ้านไม่ชอบออกไปไหน ที่นี่มีฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น ไว้รองรับลูกบ้านครบทุกกิจกรรม ส่วนผมต้องว่ายน้ำเท่านั้นครับสำหรับระบบ Security มีให้ตั้งแต่ทางเข้าเป็น Double Gate ระบบสแกนทะเบียนรถ กล้อง CCTV และพี่ๆรปภ ดูแลตรงตามมาตรฐาน EC Group มั่นใจใช้ชีวิตปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ พาโนไพน์อยู่ใน location ที่จะไปไหนก็สะดวก ใกล้ 3 เส้นทางหลัก ถนนมอเตอร์เวย์ Sukhumvit และถนนสาย 3 ใกล้ห้าง โรงเรียน แหล่งงาน และตลาด สะดวกสบายทุกการเดินทางและการใช้ชีวิตประจำวันอย่างลงตัวจริงๆ ฝากบ้านโครงการพาโนไพน์ให้เป็นบ้านในฝันของครอบครัวที่กำลังมองหาบ้านใหม่อยู่นะครับ ครบทั้งดีไซน์ทั้งฟังก์ชัน เซลล์ออฟฟิศเปิดทุกวัน แวะมาชมกันได้เลยนะครับ ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามอาร์ตพาไปชมโครงการดีๆใน EP ถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ